ใช้เวลาร่วมกันคือการสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีที่สุด สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เคยไหมคะ รู้สึกว่าครอบครัวของเรากำลังเหินห่างกันไปทุกทีต่างคนต่างยุ่งกับเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องงานแทบไม่มีเวลาคุยกันเลย
เพราะ จน
ไม่ได้ใช้เวลาร่วมกันในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นการทานข้าว เดินเล่น หรือทำกิจกรรมร่วมกันสนุกๆ แต่เพื่อนๆทราบดีใช่ไหมคะว่าวิธีง่ายๆ
วิ
ในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัว นั่นก็คือการสร้างเวลาดีๆร่วมกันนั่นเองค่ะวิธีง่ายๆ
วิ
เพราะบางครั้งแค่การใช้เวลาร่วมกันเล็กน้อย
เพียง
ก็สามารถเติมเต็มความอบอุ่นในครอบครัวได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ เพราะจะช่วยทำให้เราได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น และเมื่อเรามีเวลาดีๆให้กันแล้ว เราก็จะพบว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวมันช่างสวยงามมากเหลือเกินค่ะ อย่าลืมหาเวลาดีๆให้กับครอบครัวกันด้วยนะคะ เพราะการได้ใช้เวลาร่วมกับครอบครัวจะกลายเป็นความทรงจำที่สวยงามและดีที่สุด แล้วเพื่อนๆล่ะคะวันนี้ได้ใช้เวลาดีๆร่วมกับครอบครัวแล้วหรือยัง
ทุก
ถ้ายังรีบไปใช้เลยนะคะ
อืม
แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ชอบออกไปใช้เวลากับครอบครัวที่ไหนกันมากที่สุด คอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะคะ และก่อนจะจากกันไปฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนชีวิตดี มีตัวช่วยกันเยอะๆนะคะ